สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กระเจี๊ยบค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์กระเจี๊ยบมนตราค่ะ วันนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ วันนี้กระเจี๊ยบนะคะ อยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวหรือส่งต่อพลังความรู้สึกนะคะ ให้กับลูกค้าที่รักหลายๆคนค่ะ วันนี้นะคะ กระเจี๊ยบนะคะ อยากที่จะบอกว่าเราจะมาขอบคุณความไม่มีกันค่ะ วันนี้นะคะ ความไม่มีไม่ว่าจะเป็นความไม่พร้อม ไม่มีเรื่องการเงินหรือไม่พร้อมเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างค่ะ อยากจะบอกว่าอยากจะให้พวกเราทุกคนหรือหลายๆคนนะคะ ขอบคุณมันค่ะ ขอบคุณความไม่มี ขอบคุณความไม่พร้อม เพราะรู้ไหมคะ ว่าสิ่งเหล่านี้จะกลายมาเป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนาฝึกฝนตัวเราให้เก่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเก่งขึ้นนะ เราจะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เราไม่มี ในสิ่งที่เราไม่พร้อม เพราะว่ากระเจี๊ยบนะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวแทนของความรู้สึกนี้ เป็นตัวแทนของความรู้สึกไม่มี ไม่พร้อม แล้วก็หลายๆอย่าง พอมันสร้างพัฒนาทักษะของตัวเราเอง เราเกิดจากเด็กที่แบบไม่มีอะไรเลย เด็กยากจนใช่ไหมคะ พอเราเติบโตขึ้น เราพัฒนา เราฝึกฝน เราเรียนรู้จากหนังสือ แล้วเราก็ฝึกฝนจากการที่เราเติบโตมาบนผู้คนหลากหลาย เราจะค้นพบว่าผู้คนเนี่ยมีความรัก มีความประทับใจ ผู้คนมีความพิเศษในแต่ละบุคคล แต่ละคนค่ะ มีความพิเศษ มีความน่าประทับใจอยู่ในตัวเองกันทั้งนั้นค่ะ และสิ่งที่เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลายๆคนไม่ว่าใครก็ตาม หลายๆคนต้องการความรักค่ะ ความรักในรูปแบบนี้ไม่ได้หมายถึงความรักหนุ่มสาว แต่มันเป็นความรักในหลายรูปแบบ ความรักพ่อแม่ ความรักเพื่อน หรือความรักของคนรอบข้างที่อยู่ในรูปแบบของการยอมรับ ผู้คนต้องการการยอมรับจากผู้คนค่ะ วันนี้นะคะ กระเจี๊ยบอยากจะบอกว่า ถ้าเราเนี่ยต้องการให้คนอื่นเนี่ยมารักเรา มันจะดูยากนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะช่วยเปลี่ยนรูปแบบนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยลองมาเปลี่ยนรูปแบบจากการรับมาเป็นการให้แทนค่ะ เรารู้เลยค่ะ ถ้าเราให้ในที่นี้หมายถึงเราอาจจะให้รูปแบบของรอยยิ้ม ให้ความรู้ ให้ความประทับใจ หรือเราอาจจะให้